โค้ชครับเป็นไงครับวันนี้3แต้ม
ก็ เป็นอีกเกมหนึ่งที่สำหรับผมก็ดีใจนะครับโอเคเพราะว่า เราต้องยอมรับว่านะครับหนองบัวเขาเกมในบ้านเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับใน9เกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เขามีเกมในบ้านที่แข็งแกร่ง นะครับฉะนั้นวันนี้สำหรับผมนะครับมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น้องๆสู้นะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับในระหว่างวีคที่ผ่านมาผมว่าเขาซ้อมได้ดีแล้วเขาก็ เอาการฝึกซ้อมลงไปทำได้นะครับโอเคละนะครับเรานำ 3-0 จริงแล้วก็เราอาจจะโดนไล่มาแล้วช่วงท้ายเกมก็อาจจะมีโอกาสผมว่าแต่นี่คือฟุตบอลนะครับหนองบัวเขาไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายอยู่แล้วแล้วเกมในบ้านก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าเขาก็มีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งนี่เป็นเกมแรกที่เขาแพ้ในบ้านนะครับก็ ขอบคุณนะครับทีมงานสตาฟทุกคนแล้วก็ที่ทำงานหนักแล้วก็ขอบคุณเด็กๆนะครับในการที่จะจบ เลกแรกนะครับที่เรามี34แต้มได้นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้บอกว่านะครับ ท้ายฤดูกาลนะครับเราจะประสบความสำเร็จแบบที่เราคาดหวังหรือเปล่าเราก็ต้องไปทำงานต่อใน17นัด นะครับในเลก2ต่อนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีที่เราแก้ไขข้อบกพร่องแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้จะเห็นได้ว่านะครับมายิงถึง3ประตูที่หนองบัวผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเราก็ เตรียมวิธีการฝึกซ้อมมาแล้วก็เป็น3ประตูที่มาจากการฝึกซ้อมที่ผมว่ามันก็ ชื่นชมเด็กๆนะครับ
จบเลกแรกแล้วครับโค้ชเลก2นี่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนเพิ่มเติมในการจำนวนตัวผู้เล่นไหมครับ
ก็การเสริมทัพมีอยู่แล้วล่ะนะครับก็ เขาเรียกว่า เราวางเป้าหมายว่าตัวที่เข้ามาต้องเข้ามาดีกว่าตัวที่มีอยู่แล้วก็มายกระดับทีมให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไปว่าเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับแล้วก็มันเป็น17เกมหลังที่ยากนะครับทุกทีมก็เสริมทัพหมดนะครับเราก็มีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาดูว่า จริงๆแล้วก็มีมาแล้วล่ะนะครับในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็อยากจะยกระดับให้มันดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอเปิดตัวจากทางสโมสรแล้วกันนะครับว่าใครที่จะมาได้ร่วมงานกับเรา
ครับผมสุดท้ายครับโค้ชวันนี้กองเชียร์มาเยอะพอสมควรและทางบ้านก็ชมในไลฟ์สดเยอะอยู่เหมือนกันครับโค้ช
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลโคราชที่ เชียร์ทางไลฟ์สดนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆกับแฟนบอลโคราชที่นะครับอุตส่าห์มาถึงสนามหนองบัวนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับที่ดีนะครับก็ติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับวันนี้ก็นะครับเราก็ทำ3แต้มให้กับ แฟนบอลได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าในเลก2นะครับส่วนในเลก2เรามี10เกมในบ้านผมอยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็เรามีเกมเยือน7เกมนะครับผมว่าเกมในบ้านเราถ้าเราทำให้มันแข็งแกร่งได้นะครับเราสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้แล้วก็แฟนบอลมีส่วนสำคัญนะครับเลข2ก็นะครับเราเจอกันเลข2นะครับก็ขอบคุณสำหรับการ support สนับสนุนเชียร์นะครับทั้งเกมในบ้านและเกมนอกบ้านนะครับเลข2เราไปเจอกันต่อนะครับขอให้เชียร์กันต่อนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับโค้ชขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ